ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ Young Smart Farmer จังหวัดสงขลาถือเป็นศูนย์บ่มเพาะที่เปิดตัวเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เป้าหมายคือให้เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการทำงานของเครือข่าย Young Smart Farmer ในแต่ละพื้นที่มีการวางแผนการทำงานและเป้าหมายร่วมกันเพื่อให้เกิดผลในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถขยายผลการทำงานออกไปเป็นศูนย์เครือข่ายย่อย สู่พื้นที่ชุมชนทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบล ศูนย์บ่มเพาะนี้ยังเป็นศูนย์กลางสนับสนุนการสร้างทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่ๆและศูนย์กลางในการขยายเครือข่ายแนวร่วมเกษตรกรรุ่นใหม่ให้กระจายไปสู่ชุมชนฐานราก และพื้นที่ส่วนย่อยของแต่ละชุมชนที่กำลังมีการขยายตัวมากขึ้นในขณะที่ปัจจุบันศูนย์บ่มเพาะของจังหวัดสงขลาได้ขยายผลการสร้างเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ ลงลึกไปสู่ชุมชนย่อยในระดับอำเภอและระดับตำบลได้อย่างกว้างขวางซึ่งมีเกษตรกรรุ่นใหม่ในจังหวัดสงขลาเห็นความสำคัญเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ศูนย์บ่มเพาะนี่เกิดมาจากเครือข่ายของ Young Smart Farmer นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของกรมส่งเสริมการเกษตร และก็ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจุดประสงค์ในการตั้งก็คือเป็นที่รวบรวมของเครือข่ายของ Young Smart Farmer นะครับของจังหวัดอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อสืบทอดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จะถ่ายทอดให้กับเกษตรกรและก็ชุมชนและก็บุคคลทั่วไปนะครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งคือเรื่องความรู้นะครับเป็นแหล่งให้ความรู้และเป็นจุดศูนย์กลางในการพัฒนาภาคการเกษตรของคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาให้ภาคการเกษตรเป็น อนาคตของ ประเทศไทย ก็เป็นโอกาสดีที่ทางอบจ.ได้จัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรก็ดึงเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาในการออกแบบทั้งเรื่อง การให้องค์ความรู้เรื่องโครงการต่างๆ ปกติแล้วเราจะรับนโยบายจากทางภาครัฐจากข้างบนลงมา แต่ทางอบจ.เน้นเรื่องเกษตรกรเป็นหลักที่ให้เกษตรกรเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบในการพัฒนาเอง เพื่อให้ตรงตามจุดประสงค์ของเกษตรกรที่ต้องการพัฒนา การตอบรับเนี่ยดีมาก เพราะว่าหนึ่งที่นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายให้เขามาเรียนรู้ แล้วแต่ทางผู้ที่เข้ามาเรียนรู้จะสะดวก เราไม่ได้ฟิกว่าต้องเท่าไหร่ ถือว่าเราเป็นจิตอาสาที่จะมอบความรู้ให้กับทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาเข้ามาโจทย์ที่ว่าก็คือเข้ามาแล้วเขาต้องมีความสุขกลับไป ครับ อันนั้นคือตัวชี้วัด นอกจากผักแล้วเนี่ยเราจะยังมีมะเขือเทศเชอรี่ประมาณ สาม เดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้ แต่เก็บผลผลิตได้ถึง หนึ่ง ปี นะครับ จะออกเรื่อยๆ คนที่ชอบกินมะเขือเทศทานสดน้อย เพราะมันจะมีกลิ่นหืนของของมะเขือเทศ แต่ที่นี่ไม่มี แล้วก็เนื้อหนาแล้วก็หวานข้างในนะครับ แล้วก็คนที่มาเราให้ชิมฟรีหมดเลย เพื่อให้เขาได้ลิ้มรสที่อาหารที่อร่อย อีกตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือทุกๆปีนะครับ ที่นี่จะบ่มเพาะเด็ก เกี่ยวกับเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เยาวชนนักศึกษาอะไรเนี่ยนะครับ เพื่อที่ ให้ มาเรียนรู้ชีวิตจริงแล้วให้เขาเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งที่ต้องการพัฒนาเนื่องจากศูนย์แห่งนี้นะครับคอนคอนเซปต์ของศูนย์ที่เราวางไว้นะครับ ก็คือต้องมีอาหารให้ครบสามอย่าง อาหารอย่างแรกก็คืออาหารทางสมองก็คือความรู้ นะครับ ที่จะถ่ายทอดออกไป อาหารตัวที่สองก็คืออาหารทางกาย นะครับ ก็เรื่องสุขภาพ นะครับ เราเน้นเรื่องอินทรีย์ เราเน้นเรื่องสุขภาพผู้บริโภคเป็นหลัก ส่วนอาหารสุดท้ายที่เป็นตัวชี้วัดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือความสุข ทุกคนเข้ามาแล้วมีความสุขในการทำในการดำเนินกิจการในการที่เข้ามาเสพเรื่องอาหารที่ที่เรามีอยู่ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เข้ามาที่เพจของศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ อนาคตที่วางแผนไว้อีกขั้นหนึ่งก็คือเราจะทำเป็นลักษณะ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร แต่ไม่ถึงกับเป็นท่องเที่ยวแบบ หรูหราหรือว่าแต่เป็นวิถีของเกษตรกรหรือเขาเรียกว่าท่องเที่ยวเกษตรชุมชน ประมาณนั้นครับ